มาขอใช้สถานที่ นี่ทำเสร็จแล้ว
Point of view ปะ เขาก็จะสอนเราหมดทุกอย่างเลยแต่ไม่รู้ว่าเราจะทำได้หรือเปล่า มันก็สงบจิตสงบใจอยู่ นี่อันที่สองเขาทำสวยมากเห็นปะแล้วแบบ ความคิดบรรเจิดมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าข้างในร้านจะมีอะไรบ้างเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปทำเออสีอะคริลิกกันนะคะไป ตอนนี้ทุกคนเขาขึ้นไปแล้วไม่ต้องหยุดถ่ายนะถ่ายไปเรื่อยๆเลยเร่งรีบแล้วต้องใส่แว่นด้วย โอ้มีความ modern นะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นร้านของน้องที่รู้จักคนหนึ่งเขาชวนมาทำสีอะคริลิกนะคะแต่ว่าเป็นคาเฟ่ด้วยนี่คนนี้
วันนี้มาจาก Workshop
แล้วอันนี้ร้านใครไม่ใช่ร้านเธอ
อันนี้ใช่ไม่ใช
อ๋ออัน่ นี้ไม่ใช่ร้านเขานะ
ก็คือเป็นร้านกาแฟทั่วไปเขาเปิดปกติอยู่แล้วค่ะ
ใช
เราก็มาขอใช้สถานที่ทำเวิร์กช็อปได้แล้วไม่รู้
่ อ่า เอ้า
ให้เตรียมก่อนดี
ทำไม ชอบเป็นเกี่ยวกับอะไร
เวิร์กช็อปอันนี้นะคะเป็น Workshop งาน paint ค่ะ เป็น paint สีอะคริลิกลงบนแผ่นอะคริลิกใสค่ะ แล้วก็จะ paint เป็นสาม layer ก็คือพอมันเอามาประกอบต่อๆกันแล้วอะมันก็จะเป็นภาพสามมิติอืมแล้วก็มีขาตั้งกรอบรูปให้ นี่ทำเสร็จแล้วตัวนี้ก็ฐานมันนะคะพอมาเสียบแล้วมันก็จะเป็นเหมือนแบบเอาไปใช้งานต่อได้ เอาไว้ใส่ของใส่นามบัตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเออ
เป็นเป็น decoration
สวยสวย
ใช่
เอาไว้วางที่แบบโต๊ะทำงานอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
เฮ้ยดูใกล้ๆมันจะมีมิติเนาะ
ใช่
แต่ละครั้งที่มีจัดอ่ะมันก็จะเป็นคนละรูปกันใช่ไหม
ใช่ก็เราจะแบ่งรอบเนาะแต่ละรอบก็จะรูปไม่เหมือนกัน แล้วก็แล้วแต่ว่าวันไหนเราจะเซตเป็นรูปอะไร วันนี้เป็น landscape ใช่ไหมคะ week หน้าที่ใกล้ๆกับฮาโลวีนก็จะมีเป็นรูป paint เกี่ยวกับฮาโลวีนนะคะ
อ่า
อืมเป็น festive ไป
เต็มหรือยังอ่ะฮาโลวีนผ่อนไหมได้ไหม
ฮาโลวีนก็ก็มีมีจองมาค่ะฮาโลวีนยังมีค่ะ ยังมี space อยู่ ก็เช็ครอบได้ในเพจค่ะ Draft and Draw Draft and Draw Workshop ค่ะ
เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะคะ
คนแนะนำที่การใช้อุปกรณ์กับหลักการคร่าวๆในวันนี้ค่ะทำเป็น seascape view กัน แต่ว่าเริ่มจากตัวแผ่นที่เป็น วิวท้องฟ้านะคะ
Point of view ปะ
เริ่มอธิบายจากแผ่นแผ่นนี้เป็นแผ่นแรกนะคะ แต่ว่าในทุกๆแผ่นนะคะ
ค่ะ
หลักการการทำงานมันจะเหมือนกันเลย
เราก็มา วาดอันหลังสุดก่อนเพราะว่าจะเป็นท้องฟ้าแล้วเขาก็จะมีเบอร์ให้เราเลยว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยมันจะแบบว่าต้องเป็นสีอะไรเงี้ยคือถ้าใครที่ไม่ค่อยมีความคิดสร้างสรรค์กับชีวิตนะคะแล้วแบบว่าอยากจะมีสักครั้งในชีวิตที่ทำ Workshop ศิลปะก็ต้องมาที่นี่นะคะเพราะว่าเขาก็จะสอนเราหมดทุกอย่างเลยแต่ไม่รู้ว่าเราจะทำได้หรือเปล่าแล้วสีอะคริลิกอะก็คือแห้งเร็วด้วย ใช่ลองดูเขาก็บอกว่ามันก็ผสมน้ำนิดหน่อยแต่เราก็คิดว่าไม่ต้องผสมเยอะก็ได้เพราะเราชอบแบบทึบๆไปเลย อันนี้เป็นอันหลังสุดเดี๋ยวเราจะค่อยๆถ่ายไปแบบทีละ step นะคะว่าศิลปินเนี่ยเขาต้องทำอะไรกันบ้าง <laughs> ที่เหลือก็จะแบบเป็นเด็กน้อยแล้วนะคือแบบกลับมาวัยเด็กอีกครั้งนะคะวิชาศิลปะก็มา และแล้วนะคะเราก็มาถึงจุดที่เกือบจะเสร็จท้องฟ้ากันแล้ว ล่าสุดมีผู้ช่วยนะมันจะรอดไหมเนี่ย นี่ท้องฟ้ากับเมฆอันไหนเมฆอันไหนท้องฟ้าก่อนคือตอนแรกอะกะว่าอันเนี้ยคือท้องฟ้าและอันเนี้ยคือเมฆแล้วเมฆก็เป็นสีม่วงแบบอ่อนๆแต่ตอนเนี้ยเมฆก็คือครึ้มมาก ครึ้มเหมือนฝนจะตกอะ เข้ามาสู่ช่วงการแก้ไขรูปนะคะ เราก็จะเพิ่มตรงหัวของภูเขานิดนึง ต้องดูไอ้นี่ก่อนเฮ้ยภูเขามันต้องขึ้นไปแบบเขียวๆข้างบน เขาเรียกอะไรพู่กันมันแบบเล็กๆแล้วมันวาดยากนิดนึงอะ <laughs> มันวาดยากนิดนึง โอเค ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ทำอันนี้เสร็จแล้วเป็นสามชั้น ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะคะ จากบ่ายหนึ่งจนถึงตอนนี้บ่ายสามโมงครึ่งแล้ว แต่จริงๆถ้าเราทำเสร็จเร็วมันก็เร็วได้นะ บางคนเขาก็กลับตั้งแต่สองโมงแล้วค่ะ แต่ว่าเรายังไม่กลับนี่สมาชิกที่เหลืออีกเยอะเลย แล้วแบบทำไปทำมาก็คือได้แบบรู้จักกับคนที่เขามาด้วยอะไรเงี้ย ได้เล่นกับเด็ก ไม่ไม่ได้เล่นกับเด็ก <laughs> เด็กตั้งใจทำมากไม่ได้เล่นนะคะ มันก็สงบจิตสงบใจอยู่ ไปดูของคนอื่นไหมเขาทำเป็นลายใหม่ๆกัน นี่นี่ดูดูดู คืออันแรกที่ทำอ่ะมันจะยังงงๆอยู่เพราะว่าสีอะคริลิกอ่ะมันเหมือนว่าถ้าเราทาไปชั้นที่หนึ่งอ่ะมันคืออันแรกไงที่เราเห็นเข้าใจไหมมันมันจะไม่เหมือนข้างหลังข้างหน้ากับข้างหลังมันจะไม่เหมือนกันแล้วทีเนี้ยพี่คนนั้นอ่ะเขาก็ตอนแรกเขาก็เหมือนแบบทาแบบข้างหลังอ่ะดูสวยแต่ว่าข้างหน้าดูแล้วมันก็จะแบบว่า มันจะไม่ค่อยคือเท่าไหร่เขาก็เลยทำใหม่เลยแต่ว่าอันใหม่เขาทำสวยมากเลยอะอันเก่าดูอันแรกคือจริงๆอันแรกเขาก็ทำสวยนะแล้วเขาแบบฝนอยู่นานนะคะอันนี้ คือเขาทำนานมากเออแล้วเขาเข้าใจว่าข้างหลังกับข้างหน้ามันไม่เหมือนกัน เอ้ยดูดูเขาทำคือแบบโคตรอาร์ตอะ
ข้อเสียคือสีมันต่างไปนิดนึงค่ะโทนสีมันต่างกัน
เออคือคือพี่แกเป็นช่างภาพอะนะเขาก็จะมีความแบบละเอียดละออเออ ไม่ตอนแรกเราก็ขำเขาหนักอยู่นะ นี่อันที่สองเขาทำสวยมากเห็นปะแล้วแบบ ความคิดบรรเจิดมากเออดูดิ นี่เขาคิดเองอะไรเองคนเดียวนะไม่มีแบบนะคะแล้วดูทางเราก็คือตามแบบไปเลยเพราะว่าคิดอะไรไม่ค่อยออกแล้วเอออย่าคิดเลยอย่าคิดเลยจะดีกว่าส่วนน้องคนข้างหน้านี่คือแบบนั่งฝนนะคะนั่งลบจะทำพระอาทิตย์เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยลืมลืมพระอาทิตย์ไปอย่างนี้ก็คือแบบโต๊ะสั่นไปเลยนะคะเมื่อกี้ <laughs> เรา แซวน้องแซวน้องน้องทำเสร็จแล้วดูของน้องดิคล้ายๆของเราเลย เออมีวุฒิภาวะประมาณเท่ากันนะคะ <laughs> ข้างล่างมีคาเฟ่เล็กๆ รอเรือคาเฟ่เราไปดูข้างล่าง เมื่อกี้เราเราไม่ได้แบบว่าไปถ่ายตรงข้างหน้าใช่ไหมที่มันมีคาเฟ่ไง แล้วเราถ่ายน้ำชาพีชไปยังกินหมดแล้วอะเมื่อกี้ ร้านนี้นะคะเขาก็จะมีเป็นกาแฟมีโซดา แล้วก็มีโกโก้คาเฟ่ทั่วไปนะคะ แล้วก็เค้กชิฟฟ่อนเมื่อกี้กินเค้กชิฟฟ่อนเป็นแบบมะพร้าวอร่อยมาก แถมมากับงานที่เรามาแบบงานอะคริลิกเมื่อกี้นะคะ ก็คือได้น้ำแก้วหนึ่งแล้วก็เค้กชิฟฟ่อนหนึ่งอัน มีรสส้มกับรสมะพร้าวแต่เราเลือกรสมะพร้าวน้องกินโกโก้เป็นยังไงบ้าง ทางด้านของช่างภาพกินโกโก้แล้วเป็นยังไงบ้าง
อร่อยค่ะอร่อยค่ะ
พูดแบบไม่เต็มใจโกโก้มาเสิร์ฟเหมือนน้องถอดแมสแป๊บเดียวอ่ะน้องกินหมดแล้วนะคะ แปลว่ามันอร่อยจริง ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนุ่นไว้นะคะ ที่ YouTube Araya psk ตรงนี้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
ฮาโลวีนยังมีค่ะ ยังมี space อยู่ ก็เช็ครอบได้ในเพจค่ะ Draft and Draw Draft and Draw Workshop ค่ะ